สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ จะขอพูดใน เรื่องที่ค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงนะครับ ก็อยากจะออกมา call out อีกสักครั้งนะฮะ ซึ่ง call out ที่มันไม่ได้แปลว่าโทรออกไปไหนอะนะ หวังว่าจะเข้าใจนะครับ ก็ ไม่ได้มีอะไรต้องกังวลหรือกลัวนะฮะ เพราะบอกว่าบางคนเนี่ยไม่กล้าออกมา call out เพราะว่ากลัวที่จะแบบกระทบกับงานนะครับ กระทบกับ ชีวิตในอนาคตนะ กระทบกับภาพลักษณ์ชื่อเสียงต่างๆ แต่ไม่เป็นไรฮะ พอดีผมไม่มีเลยสักอย่าง <laughs> นะครับ ก็เลย ช่างมันนะ ก็ call out มาตั้งนานแล้วนะ call out มาเป็นปีแล้วเพียงแต่ว่า เสียงเราอาจจะไม่ได้ดังอะไรมากมายครับ มันก็เลย ไปไม่ถึงนะครับ ไปไม่ถึง ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ ใหญ่โตทั้งหลายในบ้านเมืองเราเนี่ยนะ ก็ไม่เป็นไรฮะ ยังไงก็ยังคงอยากที่จะพูดเรื่องพวกนี้อยู่ดีนะ เพราะมันเป็นเรื่องของสิทธิ ของความเป็นคนนะ เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ ที่เราควรจะเรียกร้องสิทธิ์ของเราได้นะครับ ก็ อยากตั้งข้อสงสัยมากกว่านะ คือ ในยุคนี้เนี่ยผมยังคงสงสัยอยู่เสมอนะว่า ทำไม ยังมี ผู้คนที่ มีความเชื่อแปลกๆ ทำไม ยังมีกลุ่มคนที่มีความรู้สึกชื่นชมนะครับ ชื่นชมยินดีในรัฐบาลชุดนี้ หรือการบริหารงานของคนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ทำไมยังมีอยู่ หรือว่า ทำไมเขายังไม่ตาสว่างอาทีนะทำไม มันเป็นคำถามที่ผมถามตัวเองตลอดว่าทำไมวะ ทำไมวะ คือทุกอย่างมันชัดขนาดนี้แล้ว มัน เดือดร้อนขนาดนี้แล้วนะ มันมี การบาดเจ็บล้มตายกันลงไปขนาดนี้แล้ว ยังไม่ได้สติกันอีกเหรอ ยังแบบว่าตายังมืดบอดอยู่อีกเหรอนะครับ ก็ต้องพูดถึงคนที่เป็นสลิ่มนะครับ คือจริงๆต้องบอกว่าเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน เราไม่ได้ต้องการจะรังเกียจกันหรือว่า ไม่ชอบกัน แต่เพียงแต่ว่า ผมแค่ไม่เข้าใจแนวคิดของคนกลุ่มนึงที่เป็นสลิ่มเนี่ย ว่าทำไมเขายังคงจะชื่นชมและรักเทิดทูนอะไรกันมากมายนะครับ ทั้งที่ก็เห็นอยู่นะ โอเค เมืองไทยเราอาจจะยังไม่ได้แบบเดือดร้อนถึงขั้นว่ามีสงครามกลางเมือง ไม่ได้มีการเข่นฆ่ายิงกันถล่มกันทุกวันนะ เช้าเย็นค่ำมันไม่ใช่ แต่ ถามว่าการใช้อำนาจเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จในการบริหารประเทศเนี่ย แล้วก็ สั่งปิดนั่นปิดนี่โดยไร้การเยียวยาไม่ได้ใส่ใจประชาชนอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับปล่อยให้เชื้อโควิดมันระบาดไปทั่วแล้ววัคซีนก็ไม่มาอย่างทั่วถึงนะครับมีก็น้อยนะครับ แล้วก็ยังจะแบบกันท่าให้ ไม่ให้ของดีเข้ามาแล้วก็ให้ใช้แต่ตัวที่มันห่วยๆซึ่งเขาก็พิสูจน์กันทั้งโลกแล้วมันห่วยจริงเนี่ยนะฮะ คือทำไมเราเป็นประชาชนที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยฮะในเมื่อเรา ก็มีสิทธิ์ความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน นะครับคือ การไม่ได้มีสงครามกลางเมืองไม่ได้แปลว่ามันไม่เดือดร้อนรุนแรงนะคุณว่าการที่เขาพยายามจะบีบให้เรา หมดสิ้นซึ่งหนทางเนี่ยไร้ซึ่ง ความหวังนะครับค่อยๆตายลงไปทีละนิดเนี่ยบางคนก็เริ่มจะอดตายกันละบางคนฆ่าตัวตายละหลายๆคนธุรกิจเจ๊งนะครับ เป็นหนี้เป็นสินหมดบ้านหมดรถหมดทุกอย่างผมว่ายุคนี้เนี่ยถ้าเทียบว่าเข้าบ่อนแล้วมันชิบหายวายวอดผมว่ามีรัฐบาลชุดนี้อยู่ชิบหายวายป่วงยิ่งกว่านะครับมันไม่ได้แค่หมดในเรื่องของเงินทองแต่มันเริ่มจะหมดอนาคตของเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ๆด้วยคนรุ่นเก่าที่ยังคิดยังมีความสามารถมีศักยภาพก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงเหมือนกัน นะครับมันไม่แปลกหรอกที่จะมีกลุ่มคนที่เขาอยากจะโยกย้ายไปต่างประเทศกัน ซึ่งจริงๆก็อยากจะเรียกร้องนะฮะให้ สถานทูตหรือว่า ผู้บริหารของแต่ละประเทศเนี่ยถ้าเขาแบบมีนักการทูตที่ฟังภาษาไทยออกเนี่ยนะครับ ผมว่าคุณควรจะเปิดทางให้คนไทยสามารถลี้ภัยได้แล้วนะเอาจริงๆเพราะว่า ภัยทางการเมืองภัยในเรื่องของการปกครองในระบอบที่มันเอียงไปทางเผด็จการขนาดนี้เนี่ย มันเป็นภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินต่ออนาคตของผู้คนจริงๆนะครับมัน ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนมีศักยภาพแค่ไหนถ้าถูกตัดโอกาสตัดแขนขาขนาดนี้ มันก็ตายได้เหมือนกันฉะนั้นมัน คือสถานการณ์มันล่อแหลมมันอันตรายพอๆกับการมีสงครามกลางเมืองแหละผมว่าเอาจริงการมีสงครามกลางเมืองแล้วยิงกันตายทันทีเนี่ย ยังทรมานน้อยกว่าการถูกบีบให้ตายทีละนิดทีละนิดนะครับ คือจะอยู่ก็ลำบากจะตายก็เป็นภาระคนอื่นอีกเนี่ยมันเครียด ผมว่าตอนนี้อัตราการเป็นโรคซึมเศร้าการฆ่าตัวตายผมว่าเพิ่มขึ้นแบบ ติดจรวดเลยนะเอาจริงๆนะครับไม่รู้ว่ามีใครไปทำวิจัยหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คนรอบตัวผมเนี่ยหลายคนเป็นโรคซึมเศร้าแล้วหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ เราเห็นคนตายรายวันเพิ่มขึ้นนะมันไม่ใช่แค่ <coughs> ติดโควิดตายครับมันมีคนที่ ฆ่าตัวตายด้วยอ่ะแต่ ไม่รู้ว่าถูกพูดถึงหรือเปล่านะครับ ก็ เนี่ยผมว่าเหตุการณ์มันมาขนาดนี้ทำไมยังมีคนที่หน้ามืดตามัวตามืดบอดมองไม่เห็นอีกนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเข้าใจแหละครับว่า ศิลปินหรือผู้มีชื่อเสียงหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าออกมา call out ไม่กล้าออกมาพูดอะไรเพราะว่ากลัวจะกระทบกับงานกับชีวิตส่วนตัวของตัวเองเข้าใจครับว่าทุกคนต้องรักชีวิตครับมันก็เข้าทางที่เขาต้องการจะบีบให้เรารู้สึกอย่างนั้นกันอยู่แล้วนะ แต่บางทีเราต้องไม่ลืมนะครับว่า หลายๆคนที่เขามีชื่อเสียงเนี่ยเขาดังมาได้เขามีทุกอย่างอยู่ทุกวันนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะเสียงของประชาชนทุกคนไม่ใช่เหรอครับที่เขาเทไปให้คุณเขาชื่นชมคุณเขาติดตามผลงานคุณ แต่พอวันนี้ถึงวันที่ พวกเขาทุกคนเดือดร้อน คุณกลับไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงที่คุณมีออกมาเรียกร้องอะไรให้กับใครเลย นะครับ มีแต่รักษาผลประโยชน์ส่วนตัวเข้าใจแล้วทุกคนต้องรักตัวกลัวตายแต่คุณกำลัง เห็นแก่ตัวเกินไปหรือเปล่าเพราะสิ่งที่คุณได้มามันมาจากสิ่งที่คนจำนวนมากให้คุณมาแล้วพอวันนี้เขาเดือดร้อนคุณกลับไม่ใช้สิ่งที่คนเหล่านั้นให้คุณมาเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่างฮะเราเห็นแล้วฮะว่าวันนี้มีศิลปิน หลายๆหลายๆกลุ่มที่ออกไปยื่นหนังสือนะฮะไปเรียกร้องต่างๆกับทางรัฐบาล แต่ก็ต้องเตือนสติทุกคนนะครับว่าไม่ใช่แค่ศิลปินกลุ่มนั้นที่ออกมาเรียกร้องนะที่เขาแบบ เฮ้ย ทำถูกต้องอ่ะแล้วสมควรได้รับการสนับสนุนนะครับคุณอย่าลืมว่ายังมีศิลปินอีกมากมายนะครับ ที่เขาต้องการได้รับการสนับสนุนเช่นกันแล้วเขาก็ call out ตลอดแต่เขาไม่ได้ไปไงแล้วเขาไม่ได้เป็นเหมือนกับคนที่ สปอตไลท์มันจะส่องมาหาคุณเข้าใจใช่ป่ะ แล้วบางคนเขาก็ไม่มีแรงจะมาเรียกร้องอะไรแล้วเพราะเขาจะตายอยู่แล้ว นะครับอย่าลืมคนเหล่านั้นนะครับนะ เข้าใจแหละครับว่าคนดังออกมาเรียกร้องมันดีแต่คนที่เขายังไม่ดังคนที่เขา ยังไม่เป็นที่รู้จักมากแต่เขาทำทุกอย่างเรียกร้องทุกอย่างสู้ทุกอย่างเนี่ยยังมีอีกเยอะนะมีอีกเยอะมากๆเลยไม่อยากให้หลายๆคนมองข้ามนะครับ ก็ โหเป็นเรื่องที่พูดยากมากเลย นะครับ ผมว่าตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบเวลามันหดหู่ที่สุดแล้วนะครับมันแทบจะสิ้นหวังผมไม่รู้ว่ารัฐบาลทำไปเพื่ออะไรผมไม่รู้ว่าเขาทำกันอย่างนี้เพราะอะไร นะครับ การที่วัคซีนดีๆอย่างโมเดอร์นาไฟเซอร์หรือจอห์นสันจอห์นสันยังเข้ามาไม่ได้เนี่ยมันมีเหตุผลอะไรที่คุณต้องทำแบบนี้ในเมื่อก็รู้อยู่แล้วว่าต้องโดนด่ารู้อยู่แล้วว่าประชาชนไม่พอใจรู้อยู่แล้วว่า ผลเสียมันจะเกิดขึ้นยังไงแต่ทำไมคุณก็ยังทำกันอยู่นะครับ โอเคแหละมันจะเป็นเรื่องที่คุณคุยกันแล้ววางแผนกันมาดีแล้วว่าผลประโยชน์มันจะตกที่ใคร นะแต่ก็ หยุดหน้าด้านหน้าทนและเห็นแต่ความเป็นมนุษย์บ้างได้ไหมอ่ะนะครับ คุณยังหัวเราะได้ยิ้มได้ท่ามกลางความตายของคนอีกมากมายโอ้โห มันโคตรจะโหดร้ายเลย แล้วยังมีอีกหลายเรื่องนะฮะที่สื่อไม่สามารถเอาไปออกได้ไม่สามารถ พูดถึงได้ไม่สามารถนำเสนอได้นะฮะหลายๆคน ที่อยู่ในต่างประเทศอาจจะยังไม่ได้เห็นว่าจริงๆแล้วความเดือดร้อนมันมากกว่านั้นครับวันนี้หลายคนอยากเอาตัวรอดอยากออกมาขายของอยากจะทำการค้าแต่ถามว่าขายใครในเมื่อ คนทุกคนก็อยากออกมาขายกันหมดแล้วครับตอนนี้ นะถ้าขายตัวได้ก็ขายกันหมดแล้วอ่ะแต่ตอนนี้ก็ตกงานกันยันเนาะไซด์ไลน์ก็ตกงานอ่ะ นวดก็ทำไม่ได้อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง นะครับ ไม่ทำก็จะอดตายพอออกไปทำก็เสี่ยงติดโรคติดโควิดกันอีกพอติดเสร็จไม่มีโรงพยาบาลให้รักษาอีก เตียงก็ไม่พอ หลายคนนอนรอคอยความหวังว่าจะมีรถพยาบาลมารับจนตาย เฮ้ยมันเกินไปแล้วอะนะครับมันเป็นสิ่งที่เกินไปแล้วมันไม่ควรจะเกิด ในประเทศนี้แล้วอย่ามาเรียกตัวเองว่าประเทศนี้เป็นเมืองพุทธนะครับเพราะว่าผมว่าสิ่งที่คุณทำมันโหดร้ายยิ่งกว่าอะไรซะอีกอะ ถ้าพระพุทธเจ้าท่านยังคงอยู่ผมว่าร้องไห้ตายห่าเอาจริงร้องไห้เลยล่ะ นี่พวกมึงทำอะไรกันเนี่ย นะครับฆ่ากันทั้งเป็นแบบนี้จริงๆเหรอ นะครับ ในยุคที่คนเลวได้ดีนะครับรัฐมนตรีมาจากการค้ายา ในยุคที่ นะพูดไปแม่งก็เนาะ เอาเป็นว่า ผมว่าเราทุกคนควรตั้งคำถามได้แล้วครับว่าเราจะต้องทนอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่นะครับ ทางเลือกของคนไทยตอนนี้มันมีไม่กี่ทางหรอกนะคือเอาชีวิตตัวเองให้รอด ให้ได้ในประเทศนี้ หรือ พาตัวเองไปอยู่ที่อื่นไปหาโอกาสใหม่ๆนะครับ แล้วเอาจริงผมเชื่อนะว่า ถ้านานาประเทศที่เขาเจริญแล้วเขารู้เรื่องเหล่านี้ว่ามันแบบมันเละขนาดนี้นะ อ้าแขนรับเถอะครับรับคนไทยที่มีศักยภาพที่มีความสามารถ นะครับให้เขาไปมีโอกาส นะใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับประเทศละกี่คนก็ว่าไปสิจัดโควต้ามาเลย นะครับ เอาคนที่เขามีศักยภาพอะ ไปทำงานไปช่วยให้ประเทศของคุณมันดีขึ้นกว่าเดิมอีก ผมว่ามันคุ้มนะภาษีก็เสียให้ด้วยนะครับ คือทำงานแลกกับการได้อยู่อาศัยผมว่ามันคุ้มและอย่างคือคุณยังสามารถ control ได้เร็วคนไหนทำตัวไม่ดีเกเรหรือไม่เป็นประโยชน์แก่ประเทศคุณก็ส่งกลับมาอยู่ประเทศไทยก็ได้นะครับอันนี้คือพูดในมุมของคนที่อยากจะย้ายประเทศ นะครับส่วนคนที่ยังอยากอยู่ประเทศไทยก็ต้องสู้กันต่อไปฮะ ทำยังไงให้คนเลวเหล่านี้มันหมดไปจากสังคมสักทีหมดไปจากสภาหมดไปจาก หมดไปจากความมีอำนาจที่มันไม่ถูกต้องนะครับเพื่อที่ให้คน ที่อย่างน้อยก็มีความสามารถอาจจะไม่มีใครดี 100% หรอกแต่มีความสามารถในการบริหารประเทศและพาประเทศไปสู่ความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เนี่ยให้เขามาพัฒนาประเทศเถอะครับ นะครับ ไม่ใช่แบบ เละเทะกันไปแบบนี้แล้วก็สุดท้าย ผมเอาจริงผมว่าเด็กรุ่นหลังๆนี่จะลำบากนะฮะถ้าเขายังเจอกันแบบนี้มันคือพูดง่ายๆคือมันถูกตัดโอกาสกันตั้งแต่ยังเด็กเลยอ่ะมันไม่ใช่ อย่างพวกผมอย่างผมเองผม อายุ มาไกลแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ต้องการโอกาสก็ต้องการนะครับเพราะว่า คือจริงๆบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมึงก็สร้างโอกาสเองสิมึงก็ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองได้สิเฮ้ยไม่ใช่ไม่ทำทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำทุกคนแม่งพยายามแต่คุณเข้าใจไหมว่า จะให้ทำอะไรได้ออกไปไหนกูก็ไปไม่ได้นะครับหาของมาขายออนไลน์ถามว่าใครจะซื้อ เพราะทุกคนแม่งก็อยากขาย เข้าใจป่ะคือแบบ อย่างวันนี้เราเอาอาหารมาขายนะครับผ่านแอปต่างๆเรารู้เลยว่าคนไม่มีเงินจะซื้อกินกันแล้วครับ นะครับอ่ะมีไอแอปคนละครึ่งกระเป๋าตรงกระเป๋าตังอะไรเนี่ยโอ้โหเข้าได้ตายละเข้าโคตรยากเลยครับใช้ก็ลำบาก นะครับแล้วก็เศษเงินทั้งนั้นน่ะ ผมว่าแทนที่คุณจะให้เงินพวกนี้นะคุณเอาเงินนะไปซื้อวัคซีนดีๆนะครับแล้วให้คนไทยฉีดฟรีเถอะวันนี้ใครอยากฉีดวัคซีนดีๆต้องเสียตังค์อ่ะประเทศอื่นเขาฉีดฟรีกันอ่ะ เขามีวัคซีนให้เลือกหลากหลายว่าคุณอยากเลือกตัวไหนเหมาะกับอะไรเหมาะกับตัวเองอะไรเหมาะกับอายุของคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ประเทศไทยมันเลือกไม่ได้ เลือกไม่ได้ อะไรก็ซีโนแวคซีโนแวค นะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าซีโนแวคมันกันอะไรได้ที่ไหนอะ ก็ไม่รู้นะผมว่าผมพูดไปเยอะมากแล้วถ้าคุณฟังจนจบ เราช่วยตั้งคำถามดีกว่าฮะแล้วส่งเสียงกันให้มันถึง นะครับให้มันถึงสภาให้มันถึง หูใครบางคนนะฮะที่มีอำนาจ นะครับแต่ผมว่าประเทศนี้มันไม่ใช่มีแค่คนที่เราเห็นหรอกครับที่เขามีอำนาจยังมี elite group อีกเยอะฮะที่เราพูดไม่ได้พูดถึงไม่ได้แล้วยุ่งไม่ได้ นะครับยังมี นักธุรกิจใหญ่ๆเจ้าสัวที่ ผลประโยชน์ทับซ้อนมากมายแต่เราพูดถึงก็ไปแตะเขาก็ไม่ได้ ก็แล้วก็หวังว่าคนที่ เคย หรือยังหลงรักนะฮะรัฐบาลชุดนี้การปกครองแบบนี้อยู่หวังว่าจะตาสว่าง มาบ้างก็ยังดีนะครับ คือสลิ่มเนี่ยโรคนี้มันเป็นแล้วมันหายได้นะเอาจริงๆมันหายได้นะถึงแม้หลายคนจะพูดว่ามันไม่มีทางหายได้ซึ่งบางทีผมก็คิดอย่างนั้นแต่ผมเชื่อนะว่ามันยังคงมีสัก 1% ที่คุณจะมีโอกาสหายฮะ คือ ไม่รู้สินะ บัวเขาบอกมีสี่เหล่าอ่ะมันยังมีบัวใต้โคลนตมใช่ไหมแต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งบัวใต้โคลนก็อยากจะผุดขึ้นมาเหนือโคลนเหนือน้ำเหมือนกันอ่ะขึ้นมาเถอะนะครับอย่าไปอยู่ตรงนั้นเลย มันไม่ได้แบบดีหรอก <laughs> นะ โอเค คลิปนี้เป็นคลิป จะเรียกว่า Vlog ก็คงไม่ได้เนาะแต่ว่ามันก็เป็นส่วนที่ผมอยากจะทำออกมานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีคนได้ฟังนะครับ แล้วก็ได้ส่งต่อกันบ้างนะก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ก็ยังดีนะครับ อย่างน้อยก็นี่ก็เป็นเสียงหนึ่งนะที่ผมว่าผมหวังว่ามันจะมีประโยชน์นะครับแล้ว เตือนสติใครหลายๆคนได้บ้างนะครับแต่ถ้ามันจะไม่มีใครสนใจเลย ก็ไม่เป็นไรผมถือว่าผมได้ call out แล้วอย่างเต็มที่ เจอกันใหม่ คราวหน้าครับสวัสดีครับ